สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง jk นะคะ isuzu d-max ตอนเดียว ปี ศูนย์สาม นะคะ หัวเดียวเนาะ สีต้องไปทำใหม่ทั้งคันเลยนะคะ สีไม่สวย เครื่องเกียร์ขับทางไกลได้สบาย จะใช้เข้าไร่เข้าสวนหรือว่าจะใช้เป็นรถบรรทุกค้าขายก็ได้เลยนะคะ คันนี้ภายในยังสวยอยู่ เป็นเกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power ดูด้านหลังนะคะ ดูกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับคันนี้ เหมาะสำหรับการใช้งานนะคะ ระบบไฟฟ้าใช้ได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ภายในดูสะอาด ก็ภายนอกก็ต้องเก็บสีอย่างที่บอกอะล่ะค่ะ ทะเบียนสวยนะคะ เจ็ดห้าหกเก้า แอร์เย็น แอร์เย็นนะคะ ช่วงล่างดีค่ะ สีสวยๆ นอกจากสีแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ภาษีก็ปี หกสี่ เล่มเอกสารพร้อมโอน ล้อกระทะนะคะ ยางก็พอได้ค่ะ สี่เส้น ถ้าใครสนใจก็ไปดูรถได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ที่ใต้คลิปเช่นเคยค่ะ isuzu d-max ตอนเดียวปี ศูนย์สาม ราคา เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท เกียร์ธรรมดา แอร์เย็นนะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ